วันนี้หนึ่งคุณหนึ่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหนึ่งเอ๊ะ สวัสดีค่ะวันนี้คุณหนึ่งมารับเจลนะคะใช่ไหมมีอะไรบ้างวันนี้มารับอะไรคะ
มารับเจลค่ะ วันนี้หนึ่งมารับ
อะไร
HRT
อ่า
หนึ่งกล่อง
เออ
แล้วก็อุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหยิบก็ได้ นี่
ยูมิอีกหนึ่งกล่องค่ะ
ใช่ เอ๊ะแล้วคุณหนึ่งทำไมถึงทานสองตัวนี้คะ
คือมันช่วย เรื่องการเสื่อมของไตของหนึ่งด้วยอะค่ะ
อ๋อคุณหนึ่งเป็นไตแล้วเหรอเนี่ยดูยังอายุน้อยอยู่เลยเนี่ย
ค่ะ เป็นความดันมาก่อน
อ๋อเป็นไตเสื่อมเพราะว่าเป็นมาจากความดันเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็รักษามั่งไม่รักษามั่ง
อ๋อเป็นนานเท่าไหร่คะความดันเนี่ย
เป็นมานานแล้วค่ะ
อ๋อเป็นแบบ10 ปีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นานแล้วค่ะ10 ปีได้แล้วค่ะ
อ๋อคือความดันเนี่ยเป็นมา10 ปีแล้วก็ไม่ค่อยได้รักษาจนกระทั่ง
ใช่ค่ะ
ไตเสื่อมงี้เหรอคะ
ทานยามั่งไม่ทานยามั่งอะค่ะ
อ๋อแล้วเราไตเลยเสื่อม
ใช่ค่ะความดันมันทำให้เส้นเลือดฝอยในไต แตกแตะปริอะค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้ไตทำงานหนัก
อืม
แล้วก็หนึ่งก็ปวดหัวตอนแรกปวดหัวเยอะ แล้วก็ไปเข้าแอดมิดหมอก็บอกว่าไตมันเสื่อมเพราะว่าเราอะเป็นความดันแล้วไม่รักษา
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อคุณหมอบอกเลยว่าเนี่ยเป็นเกี่ยวมาจากเพราะว่าความดันเนี่ยไม่ได้ดูแล
คุณหมอ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืก็เลยเส้นเลือด
เส้นเลือดฝอยที่ไตมันปริมันแตกอะค่ะ
ในไต อ๋อค่ะ
ค่ะมันก็เลยทำให้ไตทำงานหนักแล้วก็เสื่อม
อ๋อ อืม
คือหนึ่งไม่ทราบว่าหนึ่งเป็นเฉียบพลันหรือเปล่าหรือว่าหนึ่งเป็น ระยะไตเรื้อรัง
อือฮึ
เพราะว่าตอนที่หนึ่งเข้า admit มัน7.9ค่าไตอะค่ะ
อือฮึ
แต่ตอนนี้หนึ่งทานอันเนี้ย
อ๋อ อืม
สองเดือนแรกหนึ่งทานอันนี้สองซอง
เอ๊ะอูมิสิอูมิอูมิสองซองใช
ยูมิยูมิยูมิอูมิสองซองแล้วก็
่
HRT หนึ่งซองเป็นระยะเวลา2
หนึ่งซอง
เดือน
อ๋อฮะ
ไตเหลือ5.6
โอ
ค่าไตจาก7.9เหลือ5.6
้ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นทานอย่างเงี้ยอย่างละซองมาจนถึงณปัจจุบันตอนนี้เหลือสี่
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เหลือสี่แล้วโอ้มหัศจรรย์มากนี่คือ3
เหลือสี่
เดือนเนาะได้ไหม
3 เดือนค่ะ
3 เดือนเพราะว่า2 เดือนแรกเนี่ยทานอย่างอูมิสองฮาร์ทหนึ่งพอเดือนที่3เนี่ยทานอูมิหนึ่งฮาร์ทหนึ่งใช่ไหมคะจากวันแรกก่อนทานเลยเนี่ยค่าไตครีอะตินีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ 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 เจ็ดจุด 7.9
7.9ณวันนี้สาผ่านไป3 เดือนทานนี้
ใช่ค่ะ เหลือสี่
เหลือสี่โอ้โหมหัศจรรย์
ใช่ค่ะ
ดีใจด้วยจังเลยแล้วหน้าตาสดใสขึ้นเยอะเลยเนาะ
สดใสขึ้นเยอะตอนแรกมันเครียด
อ๋อเครียดแล้วก็แบบหน้าจะค้ำๆใช่ไหม
ทุกอย่างค่ะ
ค้ำโทรมเลยใช่ไหมคะตอนนี้หน้าตาสดใสอ่ะสวยเลย
ใช่ค่ะ สดใสค่ะแล้วก็นอน คือนอนสบาย
อ่า
ทานแล้วนอนนอนได้ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนอนไม่ค่อยหลับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ตอนนี้ ทานได้แล้วก็นอนทานอาหารได้
อ่าฮะ
คุมอาหารเหมือนเดิมที่แนะนำมา
ใช่ต้องคุมอาหารเนาะอันนี้เรื่องซีเรียสเลย
ใช่ค่ะคุมอาหารอย่างเงี้ยก็คือตามนี้เลยแล้วก็คุณหมอด้วย
ค่ะ อ่าฮะต้องหาหมอตามเวลาใช่ไหมคะ
ทานยาปกติ ใช่ค่ะแล้วทานยา
อ่าฮะ อ่า
ตามคุณหมอแล้วก็เอาวันนี้เสริมสองอย่างนี้เสริม
ค่ะ โหสุดยอด
ดีขึ้นเยอะ
ตอนนี้มีความหวังเนาะ
ความหวัง
สบายเลย
ก็คือพยายามจะให้มันลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆ
ใช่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 โหเป็นเคสที่ดีใจมากแล้วอยู่ใกล้บ้านกันเนอะ
ค่ะ อยู่ใกล้บ้านที่ดีค่ะ
เออ อยู่ใกล้บ้านกันขี่มอเตอร์ไซค์มาบึ้นๆมารับของ
ค่ะ ปั๊บปั๊บ ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเราส่งข่าวกันเรื่อยๆเนาะว่า
ค่ะ
ค่าไตเหลือเป็นปกติหรือยังเมื่อไหร่เนาะ
ค่ะ
เออขอบคุณคุณหนึ่งมากเลยที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่มีค่ะ